คดีนี้ไม่ใช่แม่นาคแต่เป็นพ่อนาค
ผมจ่าสิบตำรวจสมานทัศน์ศรีตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสปตปากลำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์พอดี เพิ่งเอ่อ เพิ่งศึกจากเพราะฉะนั้นลาอุปสมบทแล้วศึกออกมา
คุณคนนี้แกเป็นตำรวจครับแต่เพิ่งสึกออกมาวันนี้แกกับเพื่อนตำรวจก็มาร่วมงานบวชนาคของคนใกล้ๆโรงพัก
ดึกดึก <laughs> อร่อยไหมเล่า เอางี้น้ำมันก็ล้นดิ
นั่งกินเลี้ยงอยู่ก็เกิดเหตุตีกันตำรวจทุกคนก็พุ่งออกไปเพื่อระงับเหตุรวมทั้งแกด้วย
ปล่อยกู
ทุกคนไม่มีปัญหาครับแต่นายคนนี้สิครับโดนหามกลับมาเอ๊ะมันทำไมกันเนี่ย
นี่พ่อนาคอย่าไปยุ่งกับเขา
จับผมทำไมเนี่ยปล่อยผม
นี่อย่าไปยุ่งกับเขาได้ไหมลูกพรุ่งนี้ก็จะบวชแล้ว
คนเขาคิดว่าคุณตำรวจที่เพิ่งสึกคนนี้เป็นพ่อนาคที่กำลังจะบวชเลยหามกลับมาไม่อยากให้ไปตีกับเขาอุ้ยยุ่งกันใหญ่เลยครับชาวบ้านเขาไม่รู้มารู้เอาก็ตอนนี้ล่ะครับ
นาคเอ้ยใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิลูกฮะ
ไม่ใช่ป้า ป้าฟังผมไม่ดีนะ ผมมันไม่ใช่นาค ผมมันเป็นตำรวจผมมันไม่ใช่นาค ผมมันเป็นตำรวจ
อ้าวร่วงสิครับบอกกระทันหันเขาก็ปล่อยกระทันหันเหมือนกันเจ็บสิงานนี้
แล้วพ่อนาคอะโอ้ยตายแล้วพ่อนาคอยู่ไหนอะ
ไปตามพ่อนาคและตำรวจล่ะครับโอ้ยนี่เจ็บนะครับเนี่ย
ก็ไม่ให้เราเข้าไป เราบอกป้าป้าคนแก่ๆพวกลุงนะบอกบอกนั่งยุ่งนั่งยุ่งเดี๋ยวนั่งนั่งจะได้อันตรายเราบอกผมไม่ใช่นาคนะผมตำรวจ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าทิ้งได้ลงคอ น่าจะเรียกว่าทิ้งได้ลงโครมนะ
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจสมานทัศน์ศรีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพตปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์เจ้าของเรื่องพ่อนาคอย่ายุ่ง